ครับผมจ่าสิบตำรวจ ประพันธ์อ่อนศรีตำแหน่งผู้บังคับหมู่ฝ่ายสืบสวน ประจำสน.บึงกุ่มก็เป็นคนร้ายก่อเหตุ วิ่งราวทรัพย์
ชายคนนี้ครับแกวิ่งออกกำลังกายของแกมาตามปกติอยู่ดีๆก็มีชายคนหนึ่งมาวิ่งคู่กับแกคุณผู้ชมครับชายคนนี้เขาเพิ่งกระชากสร้อยแล้วก็วิ่งหนีมาสดๆร้อนๆเลยล่ะครับขณะนั้นมีตำรวจยืนอยู่ข้างหน้าพอดีพอเห็นตำรวจเข้าเจ้าโจรก็มั่วนิ่มวิ่งคู่มากับพี่คนนี้เลยพี่แกก็งงๆล่ะครับว่าทำไมมาวิ่งข้างๆแกก็พยายามวิ่งหนีนั่นโจรก็วิ่งตามครับไม่ตามได้ยังไงก็พี่ตำรวจเขายืนเล็งอยู่เดี๋ยวเป็นพิรุธกันพอดีจะไปไหนก็ขอไปด้วยตลอดพี่คนนี้แกก็คิดว่าชักยังไงยังไงลองวิ่งถอยหลังดูดีกว่า วิ่งถอยหลังก็เอาด้วยต้องประกบติดไว้ตำรวจข้างหน้าจะได้ไม่สงสัย แกก็คิดจะไม่เอาแล้ววิ่งหนีดีกว่าแต่ยิ่งเข้าใกล้ตำรวจเท่าไหร่เจ้าโจรก็ยิ่งวิ่งประกบมากเท่านั้นกะว่าถ้าผ่านตำรวจข้างหน้าไปได้คงจะรอดแน่ๆ แต่มันไม่รอดครับก็เพราะชุดวิ่งของเขานี่แหละครับ
เฮ้ยหยุดก่อน
คุณตำรวจเรียกผมทำไมเนี่ยผมกำลังวิ่งจ็อกกิ้งอยู่กับเพื่อนผมเนี่ยเพื่อนผมไปนู่นแล้ว
ไม่ต้องวิ่งแล้วไม่ต้องวิ่งแล้วไหนไปทำอะไรมาขอค้นตัวหน่อยสิ
โอ้น้องเล่นไม่ใส่เสื้อนุ่งกางเกงยีนใส่รองเท้าแตะอย่างนี้บอกมาได้ว่าวิ่งจ็อกกิ้ง
ไหนแบมือหน่อยสิ นี่ข้างนี้ นี่ไงหลักฐานคามือเห็น
แล้วคุณตำรวจรู้ได้ไงเนี่ยว่าผมมาทำมาวิ่งจ็อกกิ้งกับเพื่อนผมเนี่ย
ยังมาย้อนถามอีกแน่ว่ารู้ได้ยังไงว่าไม่ได้วิ่งจ็อกกิ้งโถพ่อคุณคุณตำรวจก็หมั่นไส้เลยตอบประชดเอามาว่า
โอ้ ไม่รู้เลยแต่งตัวอย่างเงี้ยไปเรียกใครมาดูก็ไม่รู้ไปเรียกใครมาดูก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้ไป
วิ่งออกกำลังกายทำไมไม่ใส่เสื้อเพราะยังยืนยันว่าเขาวิ่งออกกำลังกายอยู่แต่ส่วนในมือเนี่ยเขากำแล้วก็ให้เขาแบมือออกมา ซึ่ง หลังจากที่แบมือมาแล้วก็พบเป็นทองรูปพรรณนะเป็นสร้อยคอ ขาด
ขอขอบคุณจ่าสิบตำรวจประพันธ์อ่อนศรีผู้บังคับหมู่ฝ่ายสืบสวนสน.บึงกุ่มเจ้าของเรื่องโจรจ๊อกกิ้ง